ครับ วันนี้เราจะมาฝึกเขียนภาษาปริวรรตภาษาล้านนานะครับ หลังจากที่ เขาเขียนเป็นภาษา ล้านนากำเมืองแล้วนะครับ แบบอี้นะครับ เขาจะไปโชว์ให้คนอื่นได้ฮู้ได้อ่านได้อ่านด้วยนะครับ มันก็ ยุ่งยากพอสมควรนะครับ เพราะว่า มีคนฮู้ภาษาล้านนานะไม่น้อยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้อง เผยแพร่ไปในรูป ภาษาปริวรรตนะครับ ก่อนในปีสองแปดนั่นก็เพื่อจะแบ่งออกเป็นสามแบบนะครับการปริวรรตนะครับ แบบหนึ่งแบบสองแบบสามนะครับแบบหนึ่งนั่นก็จะใช้ใน การแปลในศิลาจารึกหรือเอกสารโบราณอย่างต่างๆนะครับเป็นปั๊บสาใบลานอย่างนั้นนะครับ แบบสองนี่มันก็จะใช้ใน คำทั่วไปนะครับ หลักการก็คือยืมเอา อักษรไทยนะครับ มาปรับเทียบ ปรับเทียบเพื่อเป็นอักษรล้านนาเนี่ยนะครับ แล้วก็ เขียนประกอบคำไปก็เหมือนภาษาไทยนะครับอลองมาดูเลยนะครับ แฮ้งเถ้านะครับแฮ้งเถ้า อ่า ไม่แก่นะสระแอนะครับสระแอกับแตนไม่แก่นะครับแห้งนะครับ อันนี้มันตัวละนะครับตัวละเขียนตัวละไปนะครับ อ่าไม่ขอจ้างนะครับมาตั้งรูปนี่ตัวงะนะครับตัวงะนะครับ อ่า แห้งนะครับแห้งอ่านว่าแห้งนะครับแห้งเถ้านะครับ อ่า สระเอกับแตนไม่เก๋นะครับตัวทะนะครับ ยืมตัวถอถุงนะครับอ่า อ่าถ้าเป็น ปริวรรตแบบหนึ่งเปิ้นจะเอาไอ้ไม้ เอ่อเปิ้นเอามาทุกตัวอักษรนะครับอย่างอี้นะครับอืม แต่ใน แบบสองนี่เอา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 แค่หูเรื่องพอแล้วนะครับเอาเอาแค่นี้นะครับมาแห้งเถ้านะครับแห้งเถ้านะครับ อันนี้นี่เรามาเขียนเป็นแบบสามนะครับ ปริวรรตแบบสามนี่มันไม่ใช่แบบแบบ แบบสองนี่แหละครับมาแบบสามคือหลักการ คือเอาภาษาไทยทั้งนู้นนะครับมา มาบันทึกมาเขียนนะครับตามกำได้ยินเสียงนะครับรับหูรับตาเลยนะครับฟังเสียงเอาอย่างเดียวนะครับ ทั้งบนบนอ่านว่าได้ก็เอาเขียนภาษาไทยไปตามนั้นนะครับสะกดให้ได้เสียงไปตามนั้นนะแห้งเถ้านะครับได้ยินว่าแห้งเถ้านะครับ แห้งมันจะ อืมมันต้องใช้ตัวหอนหูบนะครับแห้งนะครับแห้งนะครับ เนี่ยนี่แห้งนะครับอ่านว่าแห้งนะครับแห้ง แฮ้งเถ้านะครับอ่าเถ้าเสียงโทพิเศษนะครับอ่า ตำบล อ่า เปิ้นอ่านว่าเท่านะครับอ่าในการ วรรณยุกต์ของ ภาษาการผ่านเสียงในภาษาล้านนานะครับอ่าไม้ขอจ้างกับ ตัวทะ อักษร สูงเนี่ยนะครับมันก็จะออกเป็นเสียงโทพิเศษนะครับเท่า นะครับอ่าเท่านะครับ อันปริวรรตแบบสองนี่ ตัวในนี่เป็นตัวทะนะครับก็อ่านเท่าไปตัวบนบนพ้นนะครับอ่าการ ประกอบคำใน แบบที่สามนี่ตัวนี้เป็นทอทุงนะครับ อ่าต้องอ่านแบบไทยนะครับอ่าอ่านเขียนแบบไทยอ่านแบบภาษาไทยนะครับ แฮ้งเถ้า เท่านะครับเท่า เท่าก็เสียงโทปกตินะครับอืมเพราะนั้น ถ้าเราบ่ดัดแปลงอะไรสักอย่างบ่มีทางเขียนได้แล้วครับอ่าเพราะเสียงโทพิเศษเหมือนข้างบนปุ่นนะครับอืม อ่าเขียนแบบไทยนี่เขาจะไปเปิบอ่านแบบเมืองปุ้นก็บ่ได้นะครับอ่าเพราะฉะนั้นผมถึงเอาจุดประดับไว้นะครับเมื่อหูไว้ว่าอ้อกำกำนี้นะครับ ต้องบังคับเพื่ออ่านเสียงโทพิเศษตั้งบนปุ้นนะครับเท่านะครับแฮ้งเถ้านะครับอ่าแบบนี้นะครับมา อ่าเอามาดูเนื้อเรื่องเลยนะกะวีกะวี กะวีนะตัวกอไก่นี่แทนตัวกะนะครับกะวีนะครับ ตัววะ เอาตัววอแหวนนะครับอยู่ไปแทนตัววะนะครับกะวี กะวีเฟสนะครับ คำนี้มันเป็นภาษาฝรั่งนะครับเฟส อ่า ถ้าเขียนมกอีเนี่ยถ้าเป็นฝรั่งเปิ้นอ่านได้ทุกเสียงนะครับ เปิ้นเวลาเปิ้นอยากจะออกเสียงอะไรอย่างก็ออกได้นะครับเฟสไซเฟสไซ เปิ้นออกได้หมดแต่เวลาเรามาเขียนเป็นกำเมือง อ่า หรือกำไทยก็เหมือนกันนะครับก็อ่านว่าเฟสนะครับเฟส มันเฟสบ่ได้นะครับเพราะว่าอันนี้มันเป็น มันได้แค่เสียงโทนะครับเฟส เพราะนั่นจะให้มันเป็นเฟสเนี่ยแหละครับ อ่าก็ ก็ใส่ไม้ซัดไปนะครับ ไม้ซัดก็คือ อ่าไม้แต่ อ่า ไม้แต่คู่เนี่ยนะครับมา ไม้ไม้ไม้ซัดนะครับมาก็คือแทนไม้แต่คู่เนี่ยเฟสเฟส เขาจะออกเสียงเป็นเฟสนะครับเฟสไซนะครับอ่าไซก็เหมือนกันนะครับ กรณี ไซก็เหมือนกันนะครับอ่า อย่างนี้มันได้แค่ไซนะครับอืมตัวซะไม้ไก่อ่าไซนะครับอ่าถึงจะ ไอ้มีตัวนี้กรันก็มีความหมายครับแต่ฝรั่งเปิ้นอ่านได้นะครับอ่านเปิ้นบ่มีวรรณยุกต์นะครับเปิ้นอ่านไซก็ได้ไซไซ มันเปิ้นจะ ไปตามเปิ้นนะครับแต่เฮาว่าเฮามาเขียนเป็นกำเมืองแล้วฮะเฮาจะให้เป็นไซแล้วมันต้อง ใส่ไม้ขอจ้างนะครับอ่าเก้าอี้เฟสไซ บ่ บ่ไล่ อ่า บ่ไล่บ่ บ่หนีนะครับบ่หนี อ่าบ่ไล่บ่หนีกำ กำ อ่าตัวนี้ ตัวกะเนี่ยฮะยืมมาเป็น อ่าตัวตัวคอควายนะครับยืมมาเป็นตัวกะนะครับมากมีนะครับมากมีนะครับ มากนี่มันมีไม้กักอยู่ตรงบนนี่แตนตัวกะนะครับมากมีนะครับ บาลิยาย มันอาจจะเป็นปริยายนะครับ มันต้องเป็น ปริยาย ตัวนี้มันมันต้องเป็นปะป้อมไม่ใช่บะ อ่ามันต้องปะนะครับอืม มันไม่ใช่บะนะครับไม่ใช่บะลิยายเพราะมันเป็นอันนี้มันเป็นอักษร อ่ามันเป็นคำบาลีนะครับบาลีมันต้องปะริยายนะปะริยายนะครับอืม ปะริยาย บ่เสียง อ่าปรินายมาเอามาเป็น แบบสามแล้วครับกะวีอ่านี่ฟังเสียงเอานะครับกะนะครับ กะนะครับอืม อ่าอันนี้กะนะครับต้องใส่ไม้จัตวาบนกะวี เฟสนะครับเฟส อืมเฟส อ่าเหมือนกันนะมันเป็นภาษาฝรั่งนะเฟสไซนะครับ กวีเฟสไซ บ่ไล่บ่หนีบ่ไล่เออเหมือนกันนะบ่ อ่าบ่หนีเออเหมือนกันก็เหมือนไปนะครับอืม บางทีมันบ่เหมือนมันแตกต่างนะครับมันต้องแตกต่าง กำอ่าเห็นไหมได้ยินกำแล้วกำ อ่าได้ยินกำกับกอไก่อะครับ กำมากมี ปะริยายปะอ่าได้ยินเสียงปะ ปะริยาย ปะริยาย อ่าปะริยายบ่ บ่เสียงอ่าเสียงโทพิเศษนะครับเสียงเสียง อ่าตามสไตล์ของผมนะจุดประดับไว้นะครับอ่าอย่างนี้บังคับอ่าน เสียงตัวเบิ้ลบนนะครับอันนี้มัน ทำไมจะมาอ่านเสียงตัวเบิ้ลบนอ่ะอันนี้อันนี้มันเป็นสอเสือนะครับ เอาสอเสือเขียนนะครับ อันนี้ยืมสอเสือมาเป็นตัวสะนะครับตัวบนป้นป้นอ่ะป้นอ่านเสียงตัวตัวเสียงตัวตัวภาษาละนาบนบนนะครับอ่าเพราะนั้นเข้าใจไว้ตัวนะครับ เพี้ยนะครับมาอันนี้เพี้ยนะครับอ่าไม่ใช่เพยนะครับเพี้ยนะครับ อ่า รุ่นใหม่นี่จะหูจักกับเพี้ยหูจักเพี้ยกับฮะไม่ใช่เพลี้ยนะครับเพี้ย เพี้ยก็หมายถึงขี้เพี้ยนะครับอ่าขี้เพี้ยก็คือ ขี้อ่อนนะครับอ่าใน ในงัวนี่เป็น มันเป็นสัตว์เคี้ยวเอื้องนะครับอืมเพราะฉะนั้น เวลาเคี้ยวหญ้าเคี้ยวอย่างไปมันจะมี กระเพาะหลายกระเพาะนะครับอ่ามันกว่าจะมาเป็นอาหารมันจะต้องไปไปย่อยเป็นเป็นขี้อ่อนก่อนนะครับอ่าขี้อ่อนคนเพื่อเอามากินได้กับลาบกับลูนะครับ เพี้ยเต็ม อ่า อันนี้มันภาษา ล้านนาเปิ้นมันมีไม้ซัดนะครับเพราะนั้นก็เขาก็เขียนแค่นี้แหละครับ เพี้ยเต็มปุ๋ม มา มาสุม บ่อ บ่เกี้ยงอ่าบ่เกี้ยงนะตัวนี้เปิ้นเอาตัวละมากั้มเลยนะครับตัวละลอลิงนะครับเขาก็ต้องเอามาตัวนะครับ บ้าน บ้านนอก เทิง เทิงเวียง ยาว ยาวเฟยนะครับเฟยนะครับมาตัวนี้เฟยนะครับเฟยนะไม่ใช่เฟียนะครับมา ภาษาสระเอียกับสระเอยเนี่ยมันจะ มันจะปิ้นกันนะครับอ่า เขาต้องสังเกตนะว่าภาษาล้านนามันมีไม่กี่ ภาษาไทยก็บ่มีสระอีหรือไม่มันมันจะเป็นเฟยนะครับมาอย่างนี้เพียเนี่ยเห็นไหม อ่าภาษาล้านนาเปิ้นบ่มีไม่กี่นะครับอ่าเพราะฉะนั้น ในภาษาไทยก็เพี้ยนะครับเป็นสระเอียนะครับมาเพี้ยนะครับอ่าทีนี้เราได้ อันนี้ฟังเขียนตามกำอู้แล้วนะครับเพี้ยนะครับมาเพี้ยเราจะเอาตัวพอพานเขียนก็ได้นะครับ อ่าเพี้ยนะครับ เพี้ยเต็มนะครับมาได้ยินเสียงเต็มนะครับอ่าอันนี้มันอันนี้มันเต็มนะครับอันนี้มันเต็มนะครับ เต็มก็ อ่าใส่ไม้จัตวานะครับมาเต็มนะครับอ่าเต็มปุ่มนะครับอ่าอ่าอันนี้มันแค่ปุ่มฮะ อันนี้มันแค่ปุ่มนะครับปุ่มเนี่ยใดก็ใส่ไม้จัตวาแล้วก็เต็มปุ่มฮะ มา มาสุมมามาสุมมาสุมอันนี้ได้บอ บอกเกี้ยงนะครับมาได้ยินเสียงเกี้ยงเสียงโทพิเศษตัวนะครับมาบ่มีลั่นลิ้นนะครับบ่มีลั่นลิ้นเฮาก็บ่ต้องใส่นะครับต่อละเอาหมอมาแล้วครับมา เสียงโทพิเศษแต่ตัวเกี้ยงนะครับมาใส่จุดไปตามสไตล์ของผมบังคับอ่านเสียงโทพิเศษนะครับเกี้ยงนะครับ บ้านนะครับมาบ้านกับเสียงโทพิเศษนะครับบ้านนะครับใส่จุดไปนะครับมา นอก บ้านนอกนะครับ นอกเสียงโทธรรมดานะครับมามันเหมือนกันกันแล้วไปเทิง เทิงเวียง เทิงเวียง ยาวอ่าตัว ชุดยอยักษ์นี่อ่านเหมือนกันนะครับ อ่าถ้าเป็นตัว ยอยักษ์โดดๆที่อ่านยอนะครับอ่ายาวนะครับอ่า ปริยายอ่า <coughs> โทษทีครับ แม่ยังติดมามันยาวอยู่ ปริยายนะครับมันอย่างนี้นะครับอย่างนี้ยาวนะครับยาวเฟ้ยนะครับ เฟ้ยเหมือนกันนะครับเสียงตีนะครับ ยาวเฟ้ยนะครับอืม ยอกยอกถอนถอนนะครับยอกนะครับมาตัวยะนะครับมาเห็นไหมยอกนะครับ เสียงโทนะครับยอกฮะยอกยอกนะครับอ่ายอกยอกอ่า ถอนถอนนะครับถอนถอน อ่าตัวละนี่เห็นไหมครับ ตัวละนี่เพิ่น เอามาแตนนอนหนูไปแล้วตัวหน้านะครับเพราะนั้นเราก็เอา เอาตัวดั้งเดิมไปนะครับถอนถอนนะครับถอน เมื่อ เมื่อ เมื่อตอนนะครับเมื่อตอนตัวนี้ตัวตะนะครับ ตอนนะครับอ่านว่าตอนนะครับ เมื่อตอน ลาย ลายลายเลยนะครับเลยนะครับ ลายเลยนะครับมาสังเกตดูครับสระเอยสระเอียนะครับ กับ น้ำขาว น้ำขาวนะครับ น้ำขาวเหล้านะครับ น้ำขำเหล้า เสียงเสียงนะครับตัวซะนะครับ เสียงชุนนะครับเสียงจุนเสียงชุนหรือเสียงจุนนะครับ อ่าตัวหน้านะครับเสียงจุนเสียงชุน ยอกยอกถอนถอนอ่าอันนี้เหมือนกันนะครับ ฟังเสียงเอานะครับยอกอ่ายอกอ่ายอกอันนี้ก็ยอกละถอนถอน อ่าเมื่อ เมื่อตอนนะครับมาได้ยินเสียงตอนเนี่ยครับ อ่านว่าตอนเขาก็เขียนตัวตัวเต่ามาเขียนนะครับตอนนะครับอ่า เมื่อตอนลาย ลายเลยนะครับอืมเลยเสียงตีมันบ่เปลี่ยนนะมันเหมือนกันนะกับนะครับมาได้ยินเสียงกับมันยังครับ อันนี้มันแค่กลับนะแค่กลับนะครับอืมกับนะครับ อ่ากับก็ ใส่ไม้จัตวาไปนะครับกับน้ำนะครับ น้ำขาว เหล้าอ่าเหล้าเสียงโทพิเศษนะครับเหล้าอ่าเสียงโทพิเศษใส่จุดไปเห็นไหมตามสไตล์ผม พยาว่าใจผมกับสงวนลิขสิทธิ์นะครับ เสียงเสียงอ่า เสียงเสียงชุนนะครับชุน เสียงชุน เสียงจุนหรือเสียงชุนนะครับอ่ามันอ่านเป็นชุนก็ได้จุนก็ได้นะครับคำนี้นะได้สองอย่าง ปกติมันจะต้องอ่านจุนนะครับเสียงมันตัวจ้านะครับอ่ามาเดียวมันก็ยังว่ามันเป็นเสียงจุนเสียงจุนนะมันก็ พอๆกันนะครับอ่า หยวนหยวน กาย ใกล้ เข้า อ่า เขาเสยนะกาย กายใกล้ เขา เขาเสยนะครับ อืมเสย อ่า เอ้ย เอ้ยแปง ปาก จุน ขี้ ห้า มั่ง มั่งมูล อ่ามูลเห็นไหมอันนี้เพิ่นเอาตัวละสะกดนะครับมาก็ ก็เอามาตามนั้นนะครับอ่าถ้าเพิ่นเป็น ตัวละลอลิงรอเรือมันก็แทนเป็นนอหนูนะครับมามั่งมูลนะครับ แล้วแต่นะแล้วแต่จะเขียนนะครับ ทราบ ทราบยังยังนะครับยังนี่มันเพื่อเอาตัวเนี้ยเขียนก็ยังนะครับอย่างอียังนะครับเป็นยอนะครับ ถ้าเอาตัวอยเขียนมันก็ยังนะครับอ่าก็ได้สองกำนะครับกำนี้นะครับยังยังแห้งนะครับยังแห้ง ยังแห้งเท่านะครับ อ่าเว้นวรรคไปก็ ไม่ซ้ำนะครับแห้งเท่านะครับอ่าเอามาเขียนเป็น ภาษาปริวรรตแบบที่สามนะครับกายใกล้อ่ากายได้ยินเสียงกายนะครับเฮาบ่สนใจตัวไหนแล้วครับกาย เอาภาษาไทยสะกดไปตามนั้นนะครับกายนะครับอ่าอ่าอันนี้อ่ากายนะครับโอ้ กายนะครับกายนะไม้จัตวานะครับกายนะครับ กายใกล้นะครับมาได้ยินเสียงใกล้ยังครับอ่าอ่าสะกดให้ได้ใกล้นะครับใกล้นะครับอ่า อ่านี่มันใกล้อ่าใกล้เสียงโทพิเศษด้วยนะครับอ่าจุดไปเนี่ยมาคำอ่านใกล้ นะครับ กายใกล้เขา เขาเซยนะครับอ่าเซยนะครับอืม เสียงตีนะครับเซยเอ้ยอ่า เอ้ยแป่งนะครับอ่าได้ยินเสียงแป่งนี่ครับอันนี้มันแปงนะครับอันนี้มันแปง แปง ปากอ่าแปงปากเสียงเอกนี่ก็อ่าบ่เปลี่ยนนะครับปากจุนนะครับจุน จุนก็ใส่ไม้จัตวาไปแล้วคือมันเป็นจุนนะครับอ่า ขี้ห้า อ่าขี้มันเสียงโทพิเศษนะครับใส่จุดประดับไว้นะครับ ขี้ห้า มั่ง มั่งมูลนะครับอ่ามูลก็เหมือนกันนะครับมั่งมูลมั่งมูลตุนเต้านะครับ สาบ ยังสาบยัง แห้งแห้งแห้งอ่าตัวฮอนงฮูกนะครับแห้งนะครับ แห้งเท่า นะครับ เสียงโทพิเศษนะครับมา ใส่จุดเข้าไปเท่า เท่านะครับอ่า เว้นวรรคไปแล้วก็ใส่ อ่าไม่ซ้ำอ่าเท่านะครับอ่าเท่าภาษาล้านนาเพิ่นเขียนนี่นะครับเปิ้นไม่ใช่เอาเท่าผู้เท่ามาเขียนนะครับ อันนั้นมันได้แค่เสียงโทปกตินะครับอ่าได้แล้วนะครับ เอ มาถึงขั้นนี้แล้วอ่าเฮาจ้อยกอยสักกำละนะครับเมินแล้วไม่ได้จ้อยนะ กาวีเฟต สาย บ่ไล บ่นี กำมากมีปะลิยายบ่เสียง เพียเต็มปูมมาสุมบ่เกียง มานอกถึงเวียง ยาวเฟยยอกยอกถอนถอนเมื่อตอนหลายเลย กับน้ำข่าวเล่า เสียงชุน ไก่ไก่เข้าเสย เอ้ยแป้งปากจูน ขี้หามั่งมูลสาบอย่างแห้งเท่า สาบอย่างแห้งเท่า ครับก็เป็นจะนี้แล